สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วไปกดดูที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ เลือกวิดีโอแล้วรูดดู สองร้อย คลิปได้เลยครับ ช่องนี้จะรวบรวมของเก่าของโบราณของหายากราคาแพง มาให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างไม่มีกั๊กเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ให้เวลา สาม วิกดหยุดแล้วอ่านเองนะครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดอ่านเองและแคปหน้าจอแล้วต่อไป เข้ามาให้ดูทีละภาพครับ หนึ่ง วิ เตรียมแคปหน้าจอนะให้เวลา สาม วิ หนึ่ง สอง สาม แคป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 หน้าจอ หรือจะกดหยุดแล้วดูเองก็ได้นะครับ อ่า โอเคนะครับ เพื่อนๆ ให้ดูใกล้ๆเลย เอาใจคนดู YouTube นะครับ เอาใกล้ๆเข้าไปอีก โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่ ดูครับรายละเอียด นี่ ดูครับรายละเอียด เป็นไง ปิดการขายไปแล้วนะครับ เหรียญนี้ เอาใจคนดู YouTube ช่องผมหน่อยครับ เห็นชัดไหมรายละเอียดของเหรียญ ยิ่งกว่าส่องกล้องจุลทรรศน์อีก อ่า สุดยอดไหมครับ โอเคนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ช่วงนี้เหรียญเนื้อเงินวาวๆ พื้นหลังวาวๆ แล้วก็พ่นทรายสีออกเทาๆแบบเนี้ย จะมาบ่อยนะครับ ยังไงกดติดตามให้ดีนะครับ เขาบอกว่าปิดการขายไปแล้ว ใครซื้อไปเอ่ย ไหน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 รับค่ะ รับค่ะ โอ้โห นี่ครับ ปิด คนนี้คุณเล็กนั่นเองนะครับ
ผมมีอินทผลัม
โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ